เดอะ มันนี่ ฟลอยด์ตำนานมวยโลกต้อนรับแอคมี่อย่างสมฐานะกับทริปสุดเลิศท่องเที่ยวแบบเซเลบพร้อมด้วยภรรยา พากันแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิด จนฟลอยด์ได้เข้าสู่ครอบครัวเหรียญ ACT เป็นที่เรียบร้อยทำให้เหรียญไทยแท้ทะยานไปไกลสู่ระดับ global ลั่นทุกวงการจริงๆ ฟลอยด์เป็นนักชกไร้พ่ายที่มีรายได้สูงที่สุดในโลก ได้มีการโพสต์ข้อความและภาพลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 50 ล้านคน ระบุว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับแอคมี่ผู้ก่อตั้งของโปรเจกต์ที่นิวยอร์ก ผมเชื่อมั่นในตัวแอคมี่และเชื่อมั่นในตัว ACT เพราะเป็นโปรเจกต์ DeFi ที่อยู่มาหลายปี และภายใต้การนำของแอคมี่ทำให้เห็นถึงศักยภาพของ ACT ที่มีการเติบโต และมีชุมชนที่มีความร่วมมือกันอย่างแข็งแกร่ง เท่านั้นไม่พอ ฟลอยด์ก็ยังได้โพสต์ขั้นตอนการซื้อ ACT พร้อมเชิญชวนแฟนๆ ทั่วโลก ให้ร่วมศึกษาข้อมูลและเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของ ACT และเน้นย้ำว่าแม้คุณจะเริ่มจากการลงทุนเล็กๆ แต่มันก็สามารถกลายเป็นธุรกิจใหญ่ได้ทำเอาสื่อระดับบิ๊กของอเมริกา อย่างเว็บไซต์ TMZ ถึงกับพลาดประเด็นนี้ไม่ได้ จับตามองการขยายธุรกิจจากอสังหาริมทรัพย์ในนิวยอร์กสู่สินทรัพย์ดิจิทัลของฟลอยด์และแอคมี่เชื่อว่านี่จะต้องเป็นสัญญาณบางอย่างที่โลกคริปโตเคอเรนซีต้องว้าวแน่ๆ แถมงานนี้ฟลอยด์ก็ยังทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี เป็นไกด์พาแอคมี่และนางเอกคนสวยนนนี่ภรรยาสุดที่รักของแอคมี่ท่องเที่ยวมหานครนิวยอร์กแบบ VVIP ตลอด 4 วันเต็ม เริ่มจากการพาแอคมี่ไปชมยิมส่วนตัว TBE Mayweather Fitness พร้อมเปิดคลาส private สอนมวยแอคมี่แบบที่ไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน จากนั้นก็พาแอคมี่และนนนี่ไปร่วมชมการแข่งขันบาสเกตบอล NBA โซน Celeb Box ที่นั่งแถวหน้าสุดที่สงวนให้เหล่าคนดัง ทั้งจากวงการบันเทิง กีฬา ธุรกิจ และราชวงศ์บางประเทศ เท่านั้นไม่พอ ฟลอยด์ก็ยังเปิดเพนท์เฮาส์สุดหรูอลังการงานสร้างของเขา ต้อนรับมิตรภาพจากเมืองไทยคนนี้กันแบบส่วนตัวส่วนตัวอีกด้วย และก่อนจะแยกย้ายกันทั้งคู่ก็ได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่กัน โดยแอคมี่ก็ได้นำเสื้อ #IHOACT ที่สกรีนภาพใบหน้าของฟลอยด์ที่มีเพียงตัวเดียวในโลกมอบให้กับฟลอยด์ขณะที่ฟลอยด์ก็ได้มอบนาฬิกาแบรนด์หรูมูลค่ากว่า 5,400,000 บาทให้แอคมี่เป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเวลาความมุ่งมั่น และเป็นแรงขับเคลื่อนให้ ACT ไปถึงเป้าหมายในเวลาอันใกล้นี้ บอกเลยว่ามิตรภาพของฟลอยด์และแอคมี่นั้นต้องเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและทะยานไปได้ไกลแน่นอน เพราะขนาดอยู่ต่างวงการความสนใจในอนาคตที่ก้าวหน้าก็ยังดึงดูดให้พวกเขามาบรรจบกันได้ ถือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เพราะต่อจากนี้ไปเหรียญ ACT คงจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง Mindset เดียวกันคือไร้พ่ายในสนามธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ใช่แค่เหรียญคริปโต แต่กำลังขยายเป็นโอกาสทางธุรกิจระดับโลกนั่นเอง เห็นแล้วก็อดที่จะชื่นชม passion ของแอคมี่เขาไม่ได้เลยจริงๆ เขาเป็นคนก่อตั้งเหรียญ ACT ที่โคตรขยัน มีโปรเจกต์ในหัวตลอดเวลาสมกับเป็นบิดาที่คลอดเหรียญ ACT ออกมาเลยทีเดียว เจ้าของไม่หยุดพัฒนาแบบนี้เราก็อุ่นใจ เพราะเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ